สรุป #กกตมีไว้ทำไม รวมพิรุธสุดชุ่ยเลือกตั้งล่วงหน้า มาแล้วค่ะกับ Social Express รายการที่พร้อมจะสรุปทุกเรื่องราวดราม่าแล้วก็ทุกๆประเด็นร้อนในสังคมเพื่อที่จะให้คุณทุกคนไม่ต้องตกเทรนด์ค่ะ ในวันนี้พบกับดิฉันอัชราจ้อยจาดจากสำนักข่าว ไอเอ็นเอ็น ค่ะ กลายเป็นเรื่องราวร้ายแรงระดับชาติเกิดขึ้นทันทีค่ะกับการเลือกตั้งล่วงหน้าที่มีขึ้นไปเมื่อวันอาทิตย์ที่ 7 พฤษภาคมที่ผ่านมาก็มีดราม่าเกิดขึ้นทันทีชนิดที่เรียกว่าคูหาเลือกตั้งยังไม่ทันปิดกันเลยทีเดียวค่ะ เมื่อมีประชาชนผู้ไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงเนี่ยนะคะเขาร้องเรียนความผิดปกติของเจ้าหน้าที่ที่คุมหน่วยเลือกตั้งค่ะแล้วก็ร้องเรียนเรื่องการพบพิรุธในหลายๆจุดด้วยกัน ตั้งแต่ป้ายผู้สมัครสสตกหล่นนะคะพื้นที่เลือกตั้งไม่อำนวยความสะดวกแถมหลังเข้าคูหาเนี่ยก็มีคนพบว่าเจ้าหน้าที่กรอกรหัสซองเลือกตั้งผิดจนเป็นบัตรเสียอีกด้วยค่ะ ทำให้ในโลกโซเชียลมีเดียนะคะผุดเป็นแฮชแท็กกกต.มีไว้ทำไมค่ะประณามการจัดการเลือกตั้งในครั้งนี้กันอย่างดุเดือดเลยค่ะคุณผู้ชมพร้อมกับเรียกร้องให้หน่วยงานนะคะรับผิดชอบด้วยการลาออกค่ะ เสียงของประชาชนอย่างเราเราจะมีความหมายไหมแล้วบัตรเลือกตั้งของเราเนี่ยจะถูกทิ้งเอาไว้กลางทางหรือเปล่าเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นอย่างไรวันนี้ Social Express สรุปมาให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันแล้วค่ะแต่ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงานด้วยนะคะและถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้วไปติดตามประเด็นดราม่านี้พร้อมๆกันเลยค่ะ พิรุธแรกเขียนเขตผิดไม่กรอกรหัสเขต ก่อนอื่นต้องทำความเข้าใจความแตกต่างระหว่างการเลือกตั้งปกติกับการเลือกตั้งล่วงหน้ากันก่อนค่ะโดยการเลือกตั้งปกตินะคะเราก็เข้าไปยื่นบัตรประจำตัวประชาชนค่ะเข้าคูหาแล้วก็กาพรรคที่ชอบแค่นั้นก็จบแล้วค่ะแต่สิ่งสำคัญสำหรับการเลือกตั้งล่วงหน้านะคะนั่นก็คือการกรอกรหัสเขตค่ะเพื่อที่จะส่งไปนับยังหน่วยเลือกตั้งภูมิลำเนาต้นทางค่ะและตรงจุดนี้เองนี่แหละค่ะที่กลายมาเป็นข้อพิรุธทำให้หลายๆคนนำมาพูดคุยผ่านแฮชแท็กกกต.มีไว้ทำไม หลังพบว่าหน่วยเลือกตั้งหลายหน่วยกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งหรือว่ากปน.ได้มีการกรอกรหัสเขตผิดชัดเจนค่ะพร้อมกับมีอีกส่วนที่ร้องเรียนด้วยว่าหน่วยเลือกตั้งบางหน่วยกปน.เนี่ยไม่ยอมเขียนรหัสเขตเลือกตั้งบนหน้าซองอีกด้วย ในที่นี้ก็ไม่รู้แน่ชัดนะคะว่าบัตรที่ถูกระบุเลขเขตผิดเนี่ยมีทั้งหมดกี่ใบกันแน่ แต่ก็คาดว่าอาจมีการกรอกรหัสผิดถึงหลักร้อยใบค่ะ หรือเป็นไปได้เหมือนกันค่ะที่กปน.อาจกรอกรหัสผิดหมดทั้งกล่อง โดยพบการกรอกรหัสผิดอย่างชัดเจนในหลายๆหน่วยเลือกตั้งค่ะ เช่นช่วงเวลาประมาณ 12:53 น.หน่วยเลือกตั้งล่วงหน้าสำนักงานเขตห้วยขวางชุด 24 มีจังหวัดราชบุรีระยอง101 พบเหตุเจ้าหน้าที่ไม่ยอมเขียนรหัสเขตเลือกตั้งบนหน้าซองค่ะ และปล่อยให้ประชาชนหย่อนบัตรจนเกือบจะเต็มกล่อง หน่วยเลือกตั้งที่จังหวัดนนทบุรีค่ะ ก็เขียนเขตเลือกตั้งผิดจากเขต 2 เป็นเขต 4 และกรอกรหัสไปรษณีย์แทนรหัสจังหวัดประมาณ 100 คนด้วยกัน ส่วนที่บริเวณหน่วยเลือกตั้งลานหน้าศาลากลางจังหวัดชลบุรีก็มีรายงานค่ะว่ากปน.เขียนเขตเลือกตั้งบนบัตรของผู้ที่มาใช้สิทธิ์จังหวัดบุรีรัมย์ผิดทั้งหมดในช่วงเช้าค่ะ รวมถึงยังมีอีกหลายเขตเลยนะคะที่คนไปใช้สิทธิ์เนี่ยร้องเรียนผ่านโลกออนไลน์กรณีเจ้าหน้าที่เขียนเขตผิดหรือไม่ยอมเขียนรหัสเขตค่ะแสดงให้เห็นถึงการหละหลวมของเจ้าหน้าที่ที่มาจากการคัดเลือกของกกต.อย่างชัดเจน มาถึงตรงนี้แล้วหลายๆคนอาจจะสงสัยนะคะว่าถ้าทางกปน.เขากรอกเลขผิดมันจะส่งผลยังไงบ้างคำตอบที่มีง่ายมากเลยค่ะนั่นก็คือบัตรเสียค่ะ เพราะหากหน้าซองบัตรเลือกตั้งของเราเนี่ยไม่ได้เขียนเลขหรือว่าระบุเลขได้อย่างชัดเจนก็จะมีโอกาสที่จะเกิดบัตรเสียเสียงของเราก็อาจไม่ถูกนับด้วยเช่นกันค่ะ หรือยิ่งไปกว่านั้นหากมีการระบุเลขหน้าซองผิดใบที่เรากาไปก็อาจจะผิดพลาดถูกส่งไปนับคะแนนรวมกับเขตอื่นที่เลขผู้สมัครสสมันต่างกันออกไปค่ะมีความเป็นไปได้ที่สิทธิ์และเสียงของเรานั้นจะถูกยกไปให้กับคนอื่นพรรคอื่นที่เราไม่ได้ต้องการเลือกเหมือนกัน พิรุธที่2รายชื่อผู้สมัครสสตกหล่น ต่อกันที่ประเด็นที่2ค่ะกับปัญหารายชื่อผู้สมัครตกหล่นนะคะเนื่องจากว่าการเลือกตั้งในปี 2566 นี้ทางกกต.กำหนดให้หมายเลขผู้สมัครในแต่ละเขตไม่เหมือนกันค่ะด้วยเหตุนี้ค่ะเลยส่งผลให้ผู้ใช้สิทธิ์ส่วนใหญ่จำนวนมากไม่สามารถที่จะจำหมายเลขผู้สมัครสสได้อย่างชัดเจนก็เลยต้องมีการเปิดค้นหารายชื่อในเว็บไซต์หรือว่ารอเช็คอีกทีที่บอร์ดหน้าคูหาเลยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะจากการร้องเรียนบน Twitter กลับพบว่าเอกสารที่หน้าหน่วยเลือกตั้งล่วงหน้าหลายหน่วยค่ะไม่พบรายชื่อผู้สมัครแถมยิ่งไปกว่านั้นเบอร์ที่หายแทบทั้งหมดก็เป็นพรรคเพื่อไทยและพรรคก้าวไกลเท่านั้นยกตัวอย่างเช่นบนบอร์ดบริเวณหน้าหน่วยเลือกตั้งล่วงหน้าเขต 4 โรงเรียนพานทองสภาชนูปถัมภ์จังหวัดสุรินทร์ค่ะไม่มีรายชื่อผู้สมัครพรรคก้าวไกลและพรรคเพื่อไทยโดยคาดการณ์ว่าถูกดึงออกไปสร้างความสับสนแก่ผู้ใช้สิทธิ์เกิดเป็นกระแสแสดงให้เห็นถึงความสะเพร่าของหน่วยงานกำกับดูแลชัดเจน พิรุธที่ 3 สถานที่เลือกตั้งไม่รองรับ อุปกรณ์ไม่คุ้มภาษี ในช่วงของการเลือกตั้งล่วงหน้าที่ผ่านมานะคะ หลายๆคนคงจะเห็นภาพภาพหนึ่งค่ะ เป็นภาพจากทางสำนักข่าว The Standard นะคะ ซึ่งก็เป็นภาพที่ทางเจ้าหน้าที่ขนเข่งผักค่ะ ซึ่งภายในเข่งผักนี้นะคะ บรรจุบัตรเลือกตั้งล่วงหน้าเอาไว้ แล้วก็กลายเป็นไวรัลกันอยู่พักหนึ่ง ซึ่งก็น่าเศร้าอยู่นะคะ เพราะว่าหลายเสียงก็ออกมาวิจารณ์อย่างชัดเจนเลยว่า อุปกรณ์ที่กกต.นำมาใช้ มันออกจะขัดแย้งกับภาพลักษณ์ของกกต.ที่ได้รับงบสนับสนุนกว่า 6,000 ล้านบาทไปหรือเปล่า ทั้งที่ตามหลักงบเงินเท่านี้เนี่ยกับวาระใหญ่ระดับประเทศ กกต.ควรจะใช้อุปกรณ์ที่มันดูรัดกุม น่าเชื่อถือมากกว่านี้ ยังไม่นับดราม่าภาพตู้เก็บบัตรเลือกตั้งที่มีระบบป้องกันระดับสก๊อตเทปแปะแค่นั้นแม้ปลอดภัยสมภาษีประชาชนที่จ่ายไปจริงๆเลยค่ะ นอกจากนี้ค่ะในวันเลือกตั้งล่วงหน้ายังมีการวิจารณ์สถานที่เลือกตั้งในบางหน่วยด้วยว่าไม่ได้รองรับกับจำนวนผู้ที่มาใช้สิทธิ์ ทั้งๆที่กกต.สามารถรู้ได้ก่อนแล้วว่าแต่ละเขตเขตไหนจะมีผู้ใช้สิทธิ์เลือกตั้งมากน้อยเพียงใด แต่พอวันทำงานจริงกลับใช้พื้นที่ที่มันเล็กไม่เหมาะกับจำนวนคน จนสร้างความเบียดเสียดชุลมุนให้กับประชาชนที่มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งอย่างที่พื้นที่ของสำนักงานเขตห้วยขวางนะคะ ที่ได้มีการร้องเรียนจำนวนมากค่ะว่า หน่วยนี้เนี่ยมีผู้มาใช้สิทธิ์ลงทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้า 24,000 คน แต่ผู้ใช้สิทธิ์ดันต้องแออัดต่อแถวเพียงแถวเดียวเพื่อที่จะรอเลือกตั้ง โดยไม่มีการขยายพื้นที่แต่อย่างใด หรือว่าในอีกหลายๆพื้นที่หน่วยเลือกตั้งนะคะ ผู้ใช้สิทธิ์จำนวนมากก็ต้องมาต่อคิวกลางแดด รอใช้สิทธิ์นานกว่า 2 ชั่วโมงในช่วงเวลาก่อนปิดหีบค่ะ พิรุธที่ 4 ผู้ใช้สิทธิ์เยอะผิดปกติ เรื่องนี้นะคะก็ได้รับความสนใจจากมือแฉระดับพระกาฬอย่างชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ค่ะ โดยเมื่อวันที่ 6 พฤษภาคมนะคะ ก่อนวันเลือกตั้งล่วงหน้าได้ 1 วันค่ะ คุณชูวิทย์เขาก็ได้มีการออกมาโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook นะคะ ถึงประธานกกต.ให้ตรวจสอบการเลือกตั้งครั้งนี้เช่นกันค่ะ เนื่องจากจับสังเกตพบว่าผู้ใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าในครั้งนี้เนี่ยมันมีจำนวนมากผิดปกติใน 3 จังหวัด ได้แก่จังหวัดอำนาจเจริญ 22,945 คน จังหวัดยโสธร 32,397 คน แล้วก็จังหวัดศรีสะเกษอีก 76,217 คนค่ะ รวมๆแล้วมากกว่า 120,000 คน เพิ่มขึ้นจากการเลือกตั้งเมื่อปี พ.ศ. 2562 มากอย่างผิดปกติ แม้จะดูว่าปีนี้คนอาจจะตื่นรู้เรื่องการเมืองมากขึ้น จนออกมาเลือกตั้งกันเยอะหรือเปล่า แต่ถ้ามองในอีกมุมนึงนะคะ ก็เป็นไปได้เหมือนกันค่ะ ว่าผู้ที่ลงทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้า อาจถูกคนอื่นนำบัตรประชาชนไปลงทะเบียนให้ โดยไม่ได้รับความยินยอมได้เหมือนกัน ซึ่งหากเป็นจริงก็อาจเกิดการเลือกตั้งไม่เป็นไปโดยสุจริตโปร่งใส หรือที่ชาวบ้านตาสีตาสาไม่รู้เรื่องก็อาจกลายเป็นคนนอนหลับทับสิทธิ์ไปได้ทันที เนื่องจากไม่ได้เลือกตั้งล่วงหน้านั่นเองค่ะทั้งนี้นะคะคุณชูวิทย์ก็ได้ทิ้งท้ายไว้ว่าเรื่องดังกล่าวนี้ถือเป็นหน้าที่โดยตรงของกกต.ที่จะต้องสืบสวนสอบสวนให้ความจริงมันปรากฏให้สังคมได้รับทราบถึงความไม่ชอบมาพากลอันส่อไปในทางทุจริตการเลือกตั้งเพื่อดำเนินการลงโทษตามกฎหมายเป็นตัวอย่างไม่ให้พรรคการเมืองใดกระทำการหลอกลวงให้ประชาชนหลงผิดเช่นนี้อีก สุดจะทนกับคนอย่างเธอผุดแฮชแท็กกกต.มีไว้ทำไม และด้วยพิรุธทั้งหมดทั้งมวลที่มันเกิดขึ้นนี้นี่แหละค่ะคุณผู้ชมทั้งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันเลือกตั้งล่วงหน้าและย้อนวีรกรรมในช่วงก่อนการเลือกตั้งนะคะทำให้ในโลกสังคมออนไลน์ผุดแฮชแท็กกกต.มีไว้ทำไมเรียกร้องในเรื่องของการทำงานของเจ้าหน้าที่ที่มันดูจะไม่คุ้มกับภาษีของประชาชนเอาซะเลยในพื้นที่ออนไลน์จึงได้มีการแชร์คลิปผู้มาใช้สิทธิ์รวมตัวกันประท้วงการทำงานของเจ้าหน้าที่ที่ทำงานกันแบบสะเพร่ากรอกเลขรหัสเขตผิดจนอาจทำให้เกิดบัตรเสียมีการร้องเรียนเจ้าหน้าที่แจ้งเขตมั่วซั่วค่ะจนทำให้กาเบอร์ผิดไม่ตรงกับเขตของตัวเองยิ่งไปกว่านั้นนะคะยังมีผู้ที่มาใช้สิทธิ์อีกหลายเสียงค่ะเรียกร้องการทำงานสุดมึนของเจ้าหน้าที่โดยหนึ่งในนั้นเป็นโพสต์ของผู้พิการทางสายตาที่ออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าในครั้งนี้แต่กลับถูกเจ้าหน้าที่หน่วยกาบัตรแทนค่ะและไม่ให้จับอักษรเบรลบนบัตรเลือกตั้งเพื่อตรวจสอบด้วยส่งผลให้เกิดการระดมพลร้องเรียนขับไล่เจ้าหน้าที่กกต.กันในเว็บไซต์ change.org แค่ผ่านไปไม่ถึง 24 ชั่วโมงนะคะก็มีคนร่วมลงรายชื่อขับไล่เกิน 1 ล้านรายทันทีค่ะรวมถึงยังออกมาเรียกร้องให้เจ้าหน้าที่กกต.ชุดนี้ต้องติดคุกจากประวัติการทำงานขัดกับคำขวัญประจำองค์กรที่ว่าสุจริตโปร่งใสและเที่ยงธรรมส่วนทางด้านความเคลื่อนไหวของกกต.เองนะคะก็ได้ออกมาชี้แจงในเรื่องดังกล่าวด้วยเช่นกันค่ะโดยได้ชี้แจงไปเมื่อวันที่ 7 พฤษภาคมเวลา 18 นาฬิกาหลังปิดหีบได้ไม่นานค่ะโดยนายแสวงบุญมีเลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ได้ระบุนะคะว่าปัญหาในการอำนวยความสะดวกกับประชาชนแล้วก็การลงคะแนนการจ่าหน้าซองผิดเขตนั้นอยากให้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งสบายใจค่ะว่าบัตรถึงเขตที่ท่านมีชื่อในทะเบียนอย่างถูกต้องเพราะว่ามีระบบการตรวจสอบรหัสเขตเลือกตั้งถ้าหากกรอกเขตผิดพลาดเราก็จะรู้จากรหัสเขตเลือกตั้งได้ จึงอยากให้สบายใจว่าเราออกแบบมาเพื่อใช้เวลามีปัญหาจากการทำงานของคน แต่ระบบสามารถแก้ไขตรงนี้ได้ค่ะ แต่อาจจะต้องใช้เวลา จึงเป็นหน้าที่ของกกต.ที่ต้องทำอยู่แล้วสำหรับกรณีหน่วยเลือกตั้งที่จังหวัดนนทบุรีที่เคยให้ข่าวว่ามีการลงรหัสเขตเลือกตั้งผิดกว่า 100 รายนั้น ตรวจสอบล่าสุดแล้วพบว่ามี 48 ราย แล้วก็ได้มีการแก้ไขไปแล้วค่ะ แหมได้ยินแบบนี้แล้วนะคะ ก็ยังคงพออุ่นใจได้บ้างนะคะว่าเสียงที่เราได้กาลงไปมันจะยังคงได้นำไปนับอยู่ค่ะ แต่ก็ยังแอบตั้งข้อสงสัยนิดนึงค่ะว่าทำไมหน่วยงานที่ถูกตั้งขึ้นมาเพื่อจับผิดการทุจริตการเลือกตั้งอย่างกกต.ประชาชนส่วนใหญ่จะต้องมานั่งจับผิดการทำงานของกกต.อีกทีว่าได้มีการทำอย่างสุจริตโปร่งใสและเที่ยงธรรมจริงๆหรือเปล่า แล้วคุณผู้ชมล่ะคะคิดเห็นอย่างไรกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นในครั้งนี้กันบ้าง สามารถที่จะคอมเมนต์นะคะ พูดคุยแสดงความคิดเห็นกันได้ที่ด้านล่างคลิปนี้เลยค่ะ และสำหรับใครนะคะที่อยากติดตามดราม่าร้อนประเด็นดังแบบไม่ต้องตกเทรนไปกับ Social Express อีก แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดเรื่องราวดราม่าแล้วก็ทุกๆความแซ่บที่เราจะนำมาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันในตอนต่อๆไปค่ะ